เอาใครอยากได้เลขได้โชคได้ลาภก็ดูเอานะครับ ธูปเลขไอ้ไข่ วัดเจดีย์ อิชิตันบ้านทุ่งวันนี้ก็ มาให้โชคให้ลาภแล้ว ก็ดูเอาไว้นะครับ เพื่อ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นเอง ตัวแรกดูแล้วน่าจะเป็นเลข7นะครับ ตัวที่สองนั้นผมก็ว่าเป็นเลข7นะครับ หรือใครเห็นว่าเป็นเลขอะไรก็ ดูเอานะ สังเกตว่าธูปจะมีการแตกนะครับ ตัวสุดท้าย เห็นหัวขึ้นมาน่าจะเป็นเลข4ก็จะสรุปได้ว่า774